วันนี้คุณยายพาทำขนมงาอ่อนหรือว่าขนมคอเป็ด ขนมสมัยโบราณ หอมกลิ่นงาคั่ว เนื้อขนมเหนียวนุ่มละมุนลิ้น พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้เป็นงาขาวนะคะนำมาคั่วให้งาสุกแล้วก็มีกลิ่นที่หอมเสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะนำน้ำตาลทรายแดงใส่ลงไปในกระทะนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ น้ำมันมะพร้าวใครจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว 100 กรัม น้ำเปล่า 250 มิลลิลิตร ผสมแป้งให้ละลายก่อนนำไปตั้งไฟนะคะ เสร็จแล้วก็นำตั้งไฟกวนด้วยไฟอ่อนค่ะ กวนไปเรื่อยๆ ช่วงที่แป้งเริ่มเป็นตัวแบบนี้ก็คือให้เรากวนบ่อยๆอย่าหยุดนะคะ พอแป้งเปลี่ยนเป็นสีใสก็นำมาเทใส่กับงาที่เราคั่วไว้เลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาตัดให้เป็นชิ้นตามที่เราต้องการกันเลยค่ะ ปุ้ยจะตัดเป็นเส้นยาวๆนะคะแล้วก็แบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ งาขาวที่คุณยายคั่วไว้ไม่พอนะคะ คุณยายนำงามาคั่วเพิ่มนะคะนำงามาคลุกให้ทั่วขนมแบบนี้เลยค่ะ ขนมงาอ่อนก็จะมีรสชาติหอมหวานมัน เนื้อขนมนุ่มละมุนลิ้น ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ